ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Club SKy Tai Talot นะคะ เรียงเป็นลักษณะของเอ่อกลุ่มแรกก่อนนะคะ โดยการเรียงของกลุ่มแรกนะคะ เราจะเรียงจากมกรากุมภามีนาไปเลยนะคะ จนถึงเดือนธันวาคมนะคะ เอ่อไพ่แต่ละใบนะคะ พี่จะให้เป็นเป็นเรื่องของช่วงเวลานะคะ ของช่วงเวลา แล้วทีเนี้ยมันจะมีทั้งหมดคือสามช่วงทีนี้พอเวลาในการทำนายอะค่ะ
เวลานะคะ
สมมุติว่ามันมีไพ่ใบใดใบหนึ่งที่แบบซ้อนช่วงของเวลาขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องเอาช่วงของเวลาที่แคบที่สุดนะคะ ในการทำนายตรงนั้นออกไปนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวชุดแรกเกี่ยวกับเรื่องไพ่กับกาลเวลานะคะ ใบแรกเลยนะคะ เอ่อ ยี่สิบ มกราคมนะคะ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ใบนี้เป็นไพ่ The Star นะคะ ดูนะ อ่า เดี๋ยวพี่เรียง เรียงเป็นไพ่แล้วไปที่เวลาดีกว่าเนาะ มันจะได้ต่อเนื่องกัน โอเค The Star ค่ะ ยี่สิบ มกราถึง สิบแปด กุมภาค่ะ ต่อไปนะคะ The Moon ค่ะ The Moon คือ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ไปจนถึง ยี่สิบมีนาคม
คะนะคะ
แล้วก็ตามด้วย Emperor นะคะ Emperor ก็คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายนนะคะ แล้วก็ไปที่พระสังฆราชค่ะ The Hierophant นะคะ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ต่อด้วยนะคะ The Lover ค่ะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนค่ะ แล้วก็เป็น Chariot นะคะ Chariot ก็คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบสอง
คมค่ะ
ไปต่อที่ Strength เลยนะคะ Strength คือ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ แล้วก็ไปที่ Hermit นะคะ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ ตามมาด้วย Justice นะคะ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ แล้วก็ Death นะคะ Death คือ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะถึง
ยี่สิบยี่
เอ็ดพฤศจิกายนค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ Temperance นะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม อ๋อ ยังไม่ใบสุดท้ายสิ อีกใบหนึ่งนะคะ คือ Devil ค่ะ Devil คือ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคม เห็นไหม คือตรงนี้เนี่ยนะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ย อันนี้คือเป็นประมาณหนึ่ง
เนี่ยจะอยู่ของช่วง
เดือน หนึ่ง เดือน หนึ่ง เดือนนะคะ ชุดแรกเนี่ยก็คือมีทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ คือ The Star The Moon Emperor Hierophant Lover Chariot Strength Hermit Justice Death Temperance แล้วก็ Devil นะคะ นี่คือชุดที่หนึ่งนะคะ